ครับ เทียบรถยนต์พระที่นั่ง หลังพระที่นั่งทรงธรรม ถนนหน้าพระธาตุ กองทหารเกียรติยศ ถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เนื่องจากว่า เสด็จแทนพระองค์ ตำรวจหลวงนำเสด็จ เสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่พระที่นั่งทรงธรรม ทางด้านหลังนะครับ
ค่ะซึ่งเสด็จพระราชดำเนินนะคะพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ค่ะ
และหลังจากนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระเมรุ ซึ่งที่พระเมรุนั้น ก็ได้เจ้าพนักงานภูษามาลา ดับเพลิงด้วยน้ำพระสุคน ประมวลพระอัฐิและพระสรีรางคารถวาย คลุมด้วยผ้าตาดไว้พร้อมแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังได้จัดทอดพระราชอาสน์เป็นที่ประทับ เทียบข้างพระจิตกาธาน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระอัฐิ บูชาพระสงฆ์ เจ้าพนักงานภูษามาลาเปิดผ้าตาดที่ถวายคลุมพระอัฐิ ทรงทอดผ้าไตรสามหาบ บนผ้าที่ปิดคลุมพระอัฐิ และหลังจากนั้นสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ6รูป สดับปกรณ์ ขึ้นนั่งข้างพระจิตกาธานครั้งละ1รูป จนครบ6รูป นี่สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศนะครับ เป็นรูปแรก
สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงครามค่ะ พระพรหมมุนีนะคะ วัดบวรนิเวศวิหาร พระพุทธวรยาน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ พระธรรมวรเมธีนะคะ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงทอดผ้าไตรสามหาบบนผ้าเยรบับที่ปิดคลุมพระอัฐิ ครั้งละหนึ่งไตรนะคะ พระสงฆ์ขึ้นสดับปกรณ์ครั้งละหนึ่งรูปจนครบ9ไตร9รูปค่ะ